เป็นสาย xlr ตัวเมียออก RCA ครับ ที่ใช้ต่อจาก มิกเซอร์ครับ แล้วก็ไปหา แอมป์ต่างๆครับ นี่ครับ เสียบเข้ากับมิกเซอร์ เราจะมาเสียบตรง RCA ครับ มาเสียบเข้ากับทางด้านหลังของลำโพงหรือ มาเข้ากับ power amp ครับ ซึ่งส่วนตัวนี้มี ซึ่งส่วนตัวนี้คือมี power amp ขับ sub แล้วก็ power amp ขับ แหลมกับกลาง ต่อแบบง่ายๆไม่หลงครับ หามาใช้กันดูครับผม xlr ตัวเมีย ออก RCA ครับ นี่ครับ ก็จะเป็น ตัวเมียอย่างนี้ครับผม แล้วก็เสียบเข้ากับ มิกเซอร์ได้เลย นี่ครับ แน่นๆ เสียงใสๆ ใช้ดีบอกต่อครับ